สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แต้วจะพาไปชมที่ดินติดธารน้ำวิวเขาสวยๆวิวเขาชัดๆ เขาอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ เนื้อที่ 1 งาน 62 ตารางวา แล้วก็ยังมีที่งอกอีกประมาณ 1 งานค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ เข้าจากถนนหลักเข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆก็ถึงแปลงที่ดินนะคะ เอาตรงๆนะคะ เรื่องการเดินทางเข้าออกแปลงที่ดินแปลงนี้ แต้วแอบมีบ่นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เข้าไปกว่าจะถึงแปลงที่ดินเข้าไปลึกนะคะ ในสายตาในความคิดของแต้ว แล้วก็ที่ดินที่จะเข้าไปถึงนี้นะคะ ถนนจะเป็นถนนลูกรัง แล้วก็เป็นถนนคอนกรีตสลับกันไปค่ะ ที่สำคัญก็มีหลุมมีบ่อด้วยนะคะ ก็แอบกังวลเล็กน้อยค่ะว่าถ้านำเสนอลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าเข้าไป ลูกค้าจะชอบหรือเปล่าเนาะ แต่แต้วก็เข้าใจนะคะว่าที่ติดน้ำติดลำธารวิวเขาสวยๆวิวเขาชัดๆ ก็จะเข้าไปลึกนิดนึงค่ะ ของสวยๆงามๆก็จะอยู่ลึกนิดนึงค่ะ ซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้ก็เข้าข่ายในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมาแต้วเข้าไปถึงแล้ว ทุกคนมันว้าวมันจึ้งมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้สวยวิวดีสุดๆ อากาศดีสุดๆ และที่สำคัญนะคะ น้ำไฟพร้อมมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้แต้วพามาชมที่ติดน้ำแปลงเล็ก 162 ตารางวา ราคาเจ้าของนะคะ ขายในราคา2,500,000 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าของปรับลดราคาลงมาค่ะ เป็น2,200,000 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดด้านในของแปลงกันเลยค่ะ
ที่ดินติดน้ำติดลำธารแปลงนี้มีรูปแปลงคล้ายรูปสามเหลี่ยมค่ะ ด้านหน้าแปลงติดถนนสาธารณะทั้งสองด้าน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างค่ะ ภายในแปลงมีปลูกผลไม้ไว้ค่ะ มีทุเรียน 7 ต้น ให้ผลผลิตแล้วก็ได้ทานแล้วด้วยนะคะ กระท้อน 3 ต้น แล้วก็ขนุน 1 ต้นค่ะ ไฟฟ้าพร้อมสำหรับที่ดินแปลงนี้ น้ำประปาก็พร้อมค่ะ เรื่องรดน้ำต้นไม้ เจ้าของได้ติดตั้งระบบรดน้ำอัตโนมัติไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ ด้านหน้ากว้างประมาณ 40 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านข้างที่ติดน้ำติดลำธารจะมีความยาวประมาณ 45 เมตรค่ะ มีที่งอกด้วยค่ะประมาณ 1 งาน รวมแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้มี 200 กว่าตารางวา เกือบ 3 งานทีเดียวเลยค่ะ ลำธารน้ำเป็นน้ำที่มาจากน้ำตกวังม่วงค่ะ อากาศดีวิวดีสุดๆมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ที่ดินติดน้ำวิวเขาสวยๆวิวเขาชัดๆวิวเขาอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจนิดนึงนะคะ เรื่องทางเข้าก็อาจจะเข้ามาลึกนิดนึงค่ะ ถ้าคนไม่เคยเข้ามาเราก็จะมองว่าทางเข้ามันลำบากนะคะ แต่ว่าเมื่อเข้ามาถึงแล้วบอกเลยว่าจึ้งแล้วก็ว้าวมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ลูกค้าที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กติดน้ำติดลำธารแล้วก็วิวเขาด้วย แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ จะได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ได้ทั้งวิวเขาแล้วก็ติดลำธารค่ะ ธรรมชาติอากาศดีสุดๆเลยค่ะ ในเรื่องของเส้นทางการเดินทางเข้าออก แต้วมองว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ รถเก๋งต่ำๆก็ยังเดินทางเข้าถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ และที่สำคัญถนนเป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมแล้วค่ะ แปลงนี้ก็มีเพื่อนบ้านด้วยไม่เปี่ยวเลยค่ะ ภายในแปลงเจ้าของนำศาลาเล็กๆน่ารักน่ารักสีขาวมาตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ยังทำห้องน้ำไว้แล้วด้วยนะคะ1ห้อง เจ้าของใหม่มาปลูกบ้านได้เลยค่ะ พื้นที่พร้อม ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมค่ะ สนใจนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ราคาเจ้าของขายในราคา 2,200,000 บาท จากราคา 2,500,000 บาทนะคะ เจ้าของปรับลดราคาลงมาเหลือ 2,200,000 บาทค่ะ ราคานี้ถึงสิ้นเดือนกันยายน 2567 นี้นะคะ แต้วฝากแปลงที่ดินติดน้ำแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ